สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการดูเลขโฉนดที่ไม่ชัด เราจะดูกันอย่างไรนะคะ จากประสบการณ์การทำนายหน้ามานะคะ หลาย ๆ ครั้งที่ลูกค้าส่งโฉนดมาให้เราโดยการถ่ายเอกสารส่งมาให้นะคะ บางครั้งทำให้เรามองเลขโฉนดไม่ชัด เราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรตามมาดูเลยค่ะ เราก็มาดูตรงนี้เลยนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่ชัดใช่ไหมคะ เราก็เชื่อมโยงได้โดยการดูตรงเล่มนะคะ ดูเล่ม ก็ดูหน้า ตรงเล่มเนี่ยค่ะ ตัวสุดท้ายเราลดลงมา1นะคะ ลดลงมา1แต้ม แล้วก็ตามด้วยเลขหน้า เราก็จะได้ 66541 เราลองไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนะคะ ถ้าตัวนี้ไม่ชัด เราก็ดูที่เล่มเลยค่ะ 161 เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น 160 ตามด้วยเลขหน้านะคะ 74 16074 ดูเนี่ย16074 นะคะ เราเอาเลขโฉนดที่เราได้นะคะ เข้าโปรแกรม LandMap หรือโปรแกรมของกรมที่ดินเพื่อหาตำแหน่งแปลงที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ